แสดงทุกเชือกนะครับของความกรุณานะครับมาเป็นแบ็คกราวด์ให้กับคณะด้วยนะครับ
หายแล้วแข็งแรงพูด โชว์ skill อีก
เชิญครับ
เออ หมูดาวนี่หมานนะครับ เขาทายกัน โอ้ ใส่ถุงพร้อมป้าโตโอ้ อาจารย์ได้ฝึก
ถุงมายังไงเลย
โอ้ มีหัวจุกด้วยนะครับ โอ้ย สร้างกับพวกเราช่องแสนคูณก่อแสงนะครับ
ต่อไป
วันนี้พามาดูลานแสดงครับ
โอ้วันนี้ไม่น่า
โอเคเบาได้เบานะเนี่ย
ชอบดีช่วงเพราะว่า รองเท้าใหม่
ทันใจออกโรงนะครับ
ยินโซล่า
หายตกมันแล้วนะครับ
นี่รองเท้าใหม่ครับ
ยังยังยังไม่เข้าเพื่อนเท่าไหร่ครับ
อ่าบิดแล้วบิดให้เรารู้จักเอาสตางค์ว่าไงสตางค์ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับ
มีคนหลายนะครับ
โอ้โห ซื้อรองเท้าใหม่ก็ไม่บอก รองเท้าใหม่ก็ช่างแต่ถุงเท้ายังเป็นของลูกชายอยู่ครับ อ่ะต่อไปครับมาไม่โอ้
ทันใจเพิ่งได้ออกวันนี้วันแรกนะครับ วันนี้
ใจก่อนไหม
ก็มา
ตัดสินใจก่อนครับ
ซบๆดูก่อนนะครับว่า
เอาครับ
จะได้ไหมอันนี้น้องถุงเงิน
ผู้สาวเจอให้ ใจเย็น
ถุงเงิน
เพราะว่า เนื้อ บังมิดอยู่
พี่นิ้งหน่องเป็นผู้รับ พี่นิ้งหน่องเป็นคนเตะนะ
มิดสนิท
ยืนเฉยครับ <laughs> ยังมึนๆอยู่นะ
เฮ้ยสบายแรงสูง โอ้โหดูครับท่านผู้ชม
ทันใจยังมึนๆอยู่นะครับ
โอ้ ยยืนนิ่งทำให้เงาดูเอาเกมเอาเกมอย่าเอาสะใจลูก อ้าว แล้วสบายแรงสูงอีกแล้วทันใจเอาเปล่าทันใจเอาเปล่า
ยืนเฉยนะครับ
เอาเปล่าเอาเอาปิดท้ายปิดท้ายครับ
อ๋อยังไม่ลืมนะครับ ห่างหายไปสามเดือนนะครับสามเดือน
ทันใจครับโอ้โห ครับอาปากกว้างเลยผมอยากลองของ
ถุงเงินถุงเงิน
อดีตนักแสดงนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยมาแล้วนะครับที่ต่างแดนนะที่ญี่ปุ่นนะมาแล้วเมื่อตอนอายุเจ็ดขวบแปดขวบเก้าสิบก็อยู่หลายปีอยู่นะ
น้องถุงเงินนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ สามเดือนนะครับหายไปสามเดือนเลย
นะ ทันใจ นี้โอ้เดี๋ยวใจเย็นครับผม
โอ้หนักสู้หนักสู้
ต่อไปครับ
วันนี้ได้สร้อยสร้อยสร้อยทองมาเยอะมากเลยเต็มคอเลยอะ
เราไม่อยากจะให้ พี่ทันใจของเราได้
วันแรกนะครับ
ได้ทดลองความ
แต่ก็หายนานแล้วเลยครับแต่ว่าเพิ่งออกเพิ่งออกมาทำงาน
พละกำลังสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ หลังจากที่ ยังเริ่มหายจากอาการตกมันก็ เอ้ยเอาแค่นี้ก็พอโอเคเนาะ
<laughs> เซิร์ฟเซิร์ฟดูนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟด
อ่าเอาขอเสียงอ่ะเอาอีกเหรอ
ู
ทันใจอีก พอแล้วโอเคครับปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับผม โอเคครับเอาวันนี้นะฮะอ่าครับครับก็สำหรับการแสดงของช้างนะครับรอบเช้าก็ตั้งแต่วันนี้
ดูใกล้ดีกว่านะครับ
นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะก็ ช่วงนี้นักแสดงทุกท่านทุกท่านนะฮะอ่าส่งแขกจ้า รับของรางวัลนะครับ เราเจอได้เลยนะครับสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพถ่ายรูปกับนักแสดงนะครับก็เรียนเชิญนะครับตามอัธยาศัยนะครับ ไทยเที่ยวไทยนะครับ
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ว่าแสนคูณ
เป็นเงินทองของเราจะไม่รั่วไหลไปไหนนะครับไทยเที่ยวไทยช่วยช้างไทยเรา
แสนคูณไม่สบายอีกแล้วนะครับเป็นเป็นดินอีกแล้ว
มา
โดนฉีดยาเมื่อวานก็
ดูช้างด้วยกันนะครับ
ตื่นเช้ามาก็กินดินเลยนะ
แล้วก็สำหรับการแสดงของช้างนะครับรอบ สุดท้ายนะครับยังมีนะครับมีบ่ายสองโมงนะครับรอบที่สองมีบ่ายสองโมงนะครับ
มีติปไหมวันนี้มีติปไหมว่าได้ติปแล้วนะครับ
รอบเช้าสิบนาฬิการอบที่สองบ่ายสองนะครับ สำหรับท่านใดที่ชมการแสดงของช้าง
แหมมาประเดิมวันแรกก็เก็บเลยนะครับ
รอบเช้าเสร็จแล้วประทับใจในการแสดงอยากจะชมการแสดงของช้างอีกครั้งอีกทีรอชมได้นะครับบ่ายสองโมงนะครับสำหรับท่านที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับสามารถดู โครงการของเราได้ทั้งวันเลยนะครับสามารถเดินทาง นะครับไปทานข้าวด้านนอกได้นะครับ
ได้สร้อยคอใหญ่มากเยอะมากเลยครับ
แต่เวลาเข้ามาต้องมีบัตรติดตัวไว้ด้วยนะครับมีบัตรติดตัวไว้ตลอดนะครับเวลาเดินทางเข้ามาจะแจ้งนะครับไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่แสดงบัตรให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากจะนั่งช้างนะครับขี่ช้างนะครับเราก็มีบริการให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะขี่ช้างนั่งช้างก็เรียนเชิญซื้อบัตรนั่งช้างได้ที่เก๋ได้เลยนะครับมีบริการให้นะครับ ส่วนท่านที่อยากจะไปโซนสองนะครับโครงการโลกของช้างนะครับโซนสองก็จะมีอาคารพิพิธภัณฑ์ช้าง
อ่าแจงแจง
นะครับโรงช้างสามคำ
เฮ้ยวันนี้หมูดาวมาด้วยนะครับหมูดาวนะ
ช้างนักแสดงนะครับขออนุญาตนะครับช้างนักแสดงนะครับเดี๋ยวขอเป็น background ให้คณะจาก รองผู้อำนวยการสถานศึกษากลุ่ม
หมูดาว
สามนะครับมาถ่ายภาพถ่ายรูปประกอบนะครับกับแสดงนะครับเดี๋ยวขอเป็น background แป๊บหนึ่งครับ
เราไปดูหมูดาวดีกว่านะครับ หมูดาวมาแสดงได้แล้วนะครับหายป่วยแล้ว
แป๊บเดียวครับผม ครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่นะครับจะเดินทาง นะครับไปไม่ต้องเดินทางนะครับผมนะครับเดินเที่ยวชมสินค้าของฝากของที่ระลึกนะครับก็ตามร้านจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆก็แล้วกันนะครับมีของฝากของที่ระลึกให้ท่านได้เลือกชมเลือกซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับ
หมูดาวหายแล้ว มีนม
บ่ายสองโมงนะครับการแสดงรอบสุดท้ายนะครับ
แขกเยอะมากนะครับวันนี้
นะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับท่านที่จะไปชม
คุณแม่สายฟ้า
นะครับโครงการโลกของช้างนะครับในโซนสองก็เรียนเชิญได้นะครับนะครับไปชมไปดูได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อบัตรอีกนะครับสำหรับท่านที่ซื้อบัตรแล้วนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรตรงไหนเลยจุดไหนเลยนะครับต้องต้องซื้ออีกนะครับตอนที่จะเข้าโครงการนะครับ
หมูดาวหมานไหมครับวันนี้หมานไหม เออ โอ้หมูดาว
นักแสดงทุกเชือกนะครับขอความกรุณานะครับมาเป็น background ให้กับคณะด้วยนะครับ
หายแล้วแคนแรกพูด โชว์ skill อีกเออ
เชิญครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอประทานอภัยสำหรับความมีอาการแสดงของความรวดเร็วในการเข้ามาเป็นสมควรนะครับหากว่าผิดพลาดประการใดก็
หมูดาวหายป่วยแล้วนะครับมาแสดงได้ปกตินะครับ ทันใจก็เพิ่งหายหายตกมันนะครับแต่ว่า
ขอประทานอภัยท่านด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับโอกาสหน้าก็อย่าลืม
หายนานแล้วเลยครับแต่ว่าเพิ่งเอาออกมานะครับ ก็ได้สร้อยคอเส้นใหญ่มากเลยนะครับ
มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่น้องชาวช้างเราอีกครั้งนะครับ
นี่ก็จะเป็นโพสท่า
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คณะนะครับ แสนคุณไม่สบายเมื่อเช้ากินดินนะครับไม่ได้มาเลยเสียดายมากเลย โอ้ นอนโชว์ skill แล้วหมูดาว ถ้าแสนคูณมาคงได้ค่าไอติมเยอะอยู่นะครับวันนี้ ถ่ายเป็นคณะนะครับ แล้วหมูดาวทำอะไรอ่ะหมูดาวอ่ะ เออหมูดาวได้อะไรเนี่ย ได้ติ๊บด้วยนะครับ งอน โอ้มันตัวนี้ เออหมูดาวนี่มันนะครับ เขาถ่ายกันโอ้ใส่ถุงพร้อมป้าโถโอ้อาจารย์ได้ฝึก โอ้มีหัวจุกด้วยนะครับ โอ้ยสั่งเป็นสิบโตได้หมูดาวตัวเดียวครับ แสดงว่าเราต้องขอของดีหมูดาวแล้วครับขอคนหางได้ไหมเนี่ย รัชตะมันไหมครับรัชตะ เงียบกริบนะครับอ้อยต้อยครับ โอเคนะครับ เราขึ้นไปข้างบนก่อน นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ดูจนจบคลิปฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งให้แสนคุณด้วยนะครับ ดูนางงาครับนางงาเขาเยอะ อุ้ยทองคำทองแท่ง โพสท่าให้ถ่ายรูปนะครับ ยังรอเลยครับ อืมสวยครับดูหัวใจด้วยแฝดช้างแฝดนะครับพายเอ่อทองคำทองแท่งครับอันนี้ทองคำ อันนี้ทองแท่งนะครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ